เคยสงสัยกันไหมครับว่าพวกนักวิเคราะห์การเงินเนี่ยเขามองอนาคตกันยังไง วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสคู่มือของนักวิเคราะห์กันดู โดยใช้กรณีศึกษาการคาดการณ์ราคาทองคำเป็นตัวอย่างครับ บทวิเคราะห์ชิ้นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลย ที่จะทำให้เราได้เห็นกระบวนการคิดเบื้องหลังการพยากรณ์ความเคลื่อนไหวของตลาดครับ โอเค มาดูกันที่ตัวเลขเป้าหมายกันเลยดีกว่า บทวิเคราะห์นี้คาดการณ์ราคาทองคำในช่วง 21 มกราคมถึง 20 กุมภาพันธ์ ปี 2026 ไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าจะอยู่ในช่วง 4,000 ถึง 4,850 ดอลลาร์ พอเห็นตัวเลขเป๊ะๆแบบนี้มันน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเขาไปถึงตัวเลขคาดการณ์ที่ดูแม่นยำขนาดนี้ได้ยังไงกัน เอาละครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกัน เราจะมาเปิดคู่มือของนักวิเคราะห์ดูไปพร้อม ๆ กันเลย เอาล่ะครับมาเริ่มที่เครื่องมือชิ้นแรกกันเลย ในคู่มือของนักวิเคราะห์เนี่ยเขาจะเริ่มจากการถอดรหัสรูปแบบของกราฟราคา หรือที่เรียกกันในวงการว่า Technical Analysis นั่นเองครับ คือหลักการของการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การทำนายอนาคตด้วยเวทมนต์อะไรเลยนะ แต่มันคือการย้อนกลับไปดูข้อมูลในอดีต เพื่อหารูปแบบที่มันเคยเกิดขึ้นซ้ำๆ เบื้องหลังแนวคิดนี้ก็คือความเชื่อที่ว่ารูปแบบกราฟพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เส้นที่ลากขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของจิตวิทยามวลชนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความโลภความกลัว หรือความลังเลของผู้คนในตลาด ซึ่งพฤติกรรมพวกนี้เนี่ยมันมักจะเกิดซ้ำๆเป็นวัฏจักรอยู่แล้ว และที่น่าสนใจมากๆ ในสไลด์นี้คืออะไรรู้ไหมครับ คือบทวิเคราะห์เนี่ยเขาไม่ได้พูดลอยๆนะ แต่ระบุชื่อรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงมาเลย อย่างเช่น wave A ไปจนถึง wave D หรือรูปแบบที่เรียกว่า AB เท่ากับ CD พวกนี้มันเหมือนเป็นภาษาเฉพาะทางของนักวิเคราะห์เลยครับ ที่เขาใช้สื่อสารกันว่า เฮ้ เรากำลังเห็นร่องรอยพฤติกรรมเดิมๆของตลาดโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะ เอาละครับ มาดูกันต่อที่เครื่องมือชิ้นที่ 2 นั่นก็คือการมองหาพื้นกับเพดานของราคา หรือจะเรียกเป็นศัพท์เทคนิคก็คือแนวรับและแนวต้านนั่นเอง แนวคิดนี้จริงๆ เข้าใจง่ายมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า แนวรับเนี่ยมันก็คือระดับราคาที่คนส่วนใหญ่รู้สึกว่า เออ ราคานี้มันถูกแล้วนะ แล้วก็พร้อมจะเข้ามาซื้อ ในขณะที่แนวต้านก็คือจุดที่คนเริ่มรู้สึกว่าแพงแล้วแหละ แล้วก็เริ่มเทขายทำกำไร มันคือภาพของสงครามจิตวิทยาชัดๆเลยครับ ระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย แล้วนี่ครับคือภาพที่ทำให้เราเห็นชัดขึ้นไปอีก ว่านักวิเคราะห์เขาไม่ได้แค่พูดถึงแนวคิดลอยๆนะครับ แต่เขาระบุออกมาเป็นตัวเลขเป๊ะๆเลย ซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือเหมือนเส้นแบ่งในใจของตลาดเลยก็ว่าได้ การที่ราคามันทลายแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้เนี่ย อาจจะแปลว่าเป็นสัญญาณกระทิงที่ชัดเจนมากๆ หรือถ้ามันหลุดแนวรับลงมา ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยได้เหมือนกันครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้ายแล้ว ที่จะมาเติมเต็มภาพทั้งหมดนั่นก็คือการติดตามเงินก้อนใหญ่ หรือพวกนักลงทุนสถาบันนั่นเองครับ ในเคสนี้เนี่ยเราจะไปดูกันที่ SPDR Gold Trust ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ถามว่าทำไมต้องดูเจ้านี้ ก็เพราะว่าการซื้อขายในปริมาณที่มันมหาศาลของกองทุนพวกนี้ มันสามารถส่งอิทธิพลต่อทิศทางของตลาดโดยรวมได้เลยนะสิครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ 1,815.67 ตัน นี่คือปริมาณทองคำที่กองทุนนี้ถืออยู่นะครับ โอ้โห เพื่อให้เห็นภาพนะ นี่คือปริมาณที่มหาศาลแบบสุดๆเลย และถ้าซูมเข้ามาดูเฉพาะเดือนมกราคมปี 2026 นะครับ จะเห็นเลยว่ายอดสุทธิเนี่ยเป็นบวกถึง 13.68 ตัน คือตัวเลขบวกนี่แหละครับที่สำคัญมากๆ เพราะมันสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบัน ซึ่งคนกลุ่มนี้เขามักจะมีข้อมูลเชิงลึกและมองเกมยาวๆ การที่เขาเริ่มเก็บสะสมเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเลยเป็นสัญญาณบวกที่ตลาดต้องจับตามองครับ กราฟแท่งนี้ยิ่งตอกย้ำภาพจากสไลด์ที่แล้วให้ชัดขึ้นไปอีกเลยครับ เห็นไหมครับว่าปริมาณการซื้อเนี่ย 23.11 ตัน เทียบกับการขายแค่ 9.43 ตัน มันโชว์ให้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากๆเลยว่าเงินทุนก้อนใหญ่เนี่ยกำลังไหลเข้าสู่ทองคำอย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียว โอเค เมื่อเรามีเครื่องมือครบทั้ง 3 ชิ้นแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประกอบร่างกัน เพื่อสร้างเป็นภาพการคาดการณ์ที่สมบูรณ์ครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ นักวิเคราะห์เขาไม่ได้มองแค่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ แต่เขาใช้เบาะแสสำคัญ 3 อย่างมาประกอบกัน 1 คือการอ่านจิตวิทยาตลาดผ่านรูปแบบกราฟ 2 คือการระบุสมรภูมิสำคัญตรงพื้นกับเพดานของราคา และ 3 คือการเดินตามรอยเท้าของเงินทุนขนาดใหญ่นั่นเอง แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่ในบทวิเคราะห์เขาย้ำเตือนไว้เสมอ นั่นก็คือคำเตือนที่ว่าผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน อันนี้คือการย้ำเลยนะครับว่า การวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือในการประเมินความน่าจะเป็นเท่านั้น ไม่ใช่การการันตีอนาคตแต่อย่างใด แล้วทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่าด้วยเครื่องมือทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย เราสามารถทำนายอนาคตของตลาดได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่การคาดเดาที่มีข้อมูลมาประกอบให้มันดูดี แล้วก็เป็นระบบมากขึ้นเท่านั้นเอง ก็เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ไปขบคิดกันต่อครับ